สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Gold Insight จากบริษัท Classic Gold Futures ในช่วงบ่ายวันพุธที่ 20 พฤษภาคมนะคะสำหรับราคาทองคำนะคะ วันนี้เปิดตลาดเอเชียที่บริเวณ 1,208 เคลื่อนไหวในกรอบแคบๆ 1,203 ถึง 1,209 นะคะ เงินบาทอ่อนค่ามาที่ 33.57 นะคะ ส่วน แนวโน้มราคาทองคำที่แกว่งตัวแคบ ก็เนื่องจากว่ารอผลรายงานการประชุม FOMC ที่ประชุมไปเมื่อวันที่ 28-29 นะคะ ที่จะประชุม ที่จะแถลงในคืนนี้นะคะ ส่วนข่าวอื่นๆ ก็ประธานเฟดสาขาชิคาโกก็ยังให้ตรึงอัตราดอกเบี้ยไปจนถึงต้นปีหน้านะคะ เพื่อหนุนเงินเฟ้อให้สูงกว่าเป้า 2% แล้วก็มีรายงานว่ากรีซจะไม่ชำระหนี้ IMF ในวันที่ 5 มิถุนายนนะคะ ซึ่งในเดือนมิถุนายนเนี่ยกรีซมีกำหนด ที่จะต้องชำระหนี้ IMF เนี่ยรวมๆแล้วก็ประมาณ 1,500 ล้านยูโรนะคะ ซึ่งกรีซบอกว่าถ้าหากว่าเจรจากับทางเจ้าหนี้ได้ไม่บรรลุข้อตกลงก็จะไม่ชำระหนี้ให้กับ IMF ส่วนรายงานตัวเลขเศรษฐกิจคืนนี้นะคะ ก็คือ มีช่วง 3 ทุ่มครึ่งยอดสต็อกน้ำมันรายสัปดาห์ แล้วก็ช่วงตีหนึ่งนะคะ รายงานการประชุม FOMC ของเฟด ส่วน ภาพทางเทคนิคของราคาทองคำนะคะ ภาพกราฟราย 120 นาทีเนี่ย ราคา ก็ลงมาอยู่ที่บริเวณแนวรับ 1,205 นะคะ ถึง 1,203 แล้ว RSI อยู่ในเขต Oversold นะคะ มีโอกาสที่ราคาจะดีดกลับได้ อย่างไรก็ตามเนี่ย ถ้าหากว่าหลุด 1,200 หรือว่า 1,197 นะคะ ภาพแนวโน้มจะเปลี่ยนไปนะคะ จากที่แกว่งตัวในกรอบ ก็จะเป็นขาลงต่อนะคะ ซึ่งจะลงแรงได้ถึง 1,183 นะคะ สำหรับ แนวรับวันนี้มีที่ 1,200 แล้วก็ 1,197 แนวต้าน 1,212 แล้วก็ 1,220 นะคะ แล้วก็ให้เทรดดิ้งเก็งกำไรในกรอบแนวรับแนวต้าน สำหรับการวิเคราะห์แนวโน้มราคาทองคำในช่วงบ่ายวันนี้ก็จบแค่นี้ สวัสดีค่ะ